เอ้ยบ้าไปแล้ว เอ้ยพระเอก อือหือ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เข้ามิดใบนะครับ สวัสดีนะครับผม มาเลยลูกเพ่ แรงๆหน่อย <laughs> วันนี้มาดูฟอร์ด ฮะ เอ้ย ของช่างเบียร์นะครับ มาดูลงแขกฟอร์ดลงแขกไถ ไถไร่นะครับ มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นนะครับขอบอกเลยว่าเด็ดเด็ดทั้งนั้นนะครับ นำทีมโดยพี่เล็กโมดิฟายนะครับตามด้วยช่างเบียร์ โอ้โหคันนี้ สวยมาก ของเสีย อ่าจำชื่อไม่ได้ละแต่จำว่าคันนี้เสียแนน เสียแนนตีนผีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ รถตักก็มานะครับ <laughs> เทเลอร์รถลาก อ่าฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับจาก อ่าจันทบุรีเทเลอร์นะครับ รถเยอะมาก เอ้ย อันนี้รถใช้งานนะเนี่ย <laughs> ฐานสี่ ฐานบุกเบิกนะครับ ดูคันแรกผายไถก่อนนะครับ โอ้โห อืม เอ้ย เอ้ยบ้าไปแล้ว อืม จมไปครึ่งหน้าแข้งนะครับ สองคันผ่านไป <laughs> โอ้ โห เอาคันที่สาม โอ้คันนี้เสียงหล่อนะครับ แม่พี่ ติดบุ้งกีป่ะเนี่ย อะไรหลุด ปรับแขนใหม่นะครับ โอ้มีเวทถ่วงหลังด้วยนะ <laughs> เอา เอ้ย เป๋เป๋เป๋ อันนี้มีทั้งสับหมก สับหมกสองใบนะครับแล้วก็ ใบแบบ ธรรมดาหนึ่งใบเนาะ เอ้ย ไปแล้วสี่นะครับสี่คัน เอ้ยพระเอก อืม เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ โอ้ย โอ้โห อันนี้สุดยอดนะพระเอก <laughs> เข้ามิดใบนะครับ อันนี้ดินก็ไถไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะไม่ต้อง หนักเท่าไหร่นะครับไม่ได้กินแรงเท่าไหร่
ครับนะตูม เอาใช่
<laughs> เสียโต้งนี่เล่นมุกตลอดเลย <laughs> โอ้เดินตามไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวรอเขากลับมาดีกว่า
แดดร้อนแล้วโทรศัพท์พี่เอสั่น
พี่หัวเสียนะครับแดดร้อนโทรศัพท์ถ่ายไม่ได้ ของเสียแนนไม่น่าจะไถนะครับ อันนี้เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับ ทำไมไม่ถ่ายพี่เอ โอ้บอกแล้วจะใช้ของหรู <laughs> ตอนเถื่อนๆไม่มีตัด
โอ้โหพี่เจเจ็ดแล้วเนี่ย
อืม รถเสียแนนหน่อยนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ ฮ่า โอ้สุดจัด สุดยอดมาก <laughs> กลับมาแล้วนะครับเป็นขบวนมาเลย อืม ช่างเป็นภาพที่งดงามมากนะครับ โอ้ย แรงแรง ช่างเบียร์ท่อซิ่ง เอ้ยรถตักก็มา เอ้ย อืม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะครับ เอามาอีกแล้ว มีเป๋มีเป๋นะครับ เอ้ย <laughs> สี่คันนะครับ ห้าคันสิ นู้นอีกคันหนึ่งมาช้าเขาน้องเล็ก โอ้ มาเลยมาเลย เฮ้ยเฮ้ย รถช่างนะครับ เอา นี่นี่ <laughs> เขาบอกว่าเจอกล้องแล้วจะแรงขึ้นกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> เอ้ยจวดมากนะครับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ มาเลย อันนี้รถใช้งานแท้ๆนะครับ อือไป โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ